สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมดอกบัวผุดบ้านสะพานนะนะคะ เป็นดอกบัวผุดในซอยบ้านเรานั่นเองนะคะ ทุกคน ดอกบัวผุดนี่คือดอกไม้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราค่ะทุกคน เส้นทางของเราก็คือจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ เป็นคนนำทางเรานะคะ ขึ้นไปชมดอกบัวผุดกัน เส้นทางของเรามันก็จะเชอะแฉะนะคะ เต็มไปด้วยแบบฝนอะฝนมันตกอะทุกคน มันก็เลยแบบลื่น หรือว่าราดราดวีดวีดเดินกันไปก็คือท่อกันไปดึงกันไปมั่งละกันไปมั่งอะทุกคน เพราะฝนมันตกไง แต่คือแบบว่าถ้าใครสนใจที่จะเข้าชมดอกบัวพุดนี่สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติคลองพนมได้นะคะ แล้วก็เข้ามาในซอยบ้านสะพานนะได้เลยค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยอยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่เข้ามาชมคลิปน้อง รอต่อไปนะคะว่าต่อไปน้องจะทำคลิปไรมาแล้ว ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ